ผัดหน่อไม้
ใส่ไข่
<laughs>
<laughs> Sorry นะ
ผัดหน่อไม้
ใส่ไข่
ผัดหน่อไม้ใส่ไข่
Yes.
โอเค
Good boy.
Boss. Mm.
ได้กินข้าวพร้อมกันของเฮายังยำแล้วแต่อันนี้เป็นหิวข้าวเปิ่น
อืม
ต้องไปกินก่อน
อืม
อร่อยไหม
เขาเคยกินบ่
Little bit taste the same. Everything.
Yeah.
Not have sour, not have เผ็ด not have um,
Not เผ็ดเหรอ You eat chili สิมันเผ็ดอะมะ
ใส่พริกพริกเออใส่พริก
<laughs>
มีบาก
เผ็ดอ่ะ
okay.
ปวดหวานมันใส่มันเผ็ดอีก
เออ
You taste?
I taste I think อร่อย for me.
อืมเดี๋ยวกินเผ็ด
It's nice.
That one cannot be sour. You want sour เหรอ
No, I not want sour. I just want something. You know what I mean?
Okay. Say, that one cook have to be like that.
Okay. Like perhaps ketchup or something. <laughs>
Not have จะใส่ซอสมะเขือเทศนะมันมีบากแต่
อ๋อมือได้กะใส่ใส่มะเขือเทศก็ได้ น่าจะมาใส่มีกะทิ
Another one, that one not feel nothing.
No.
เอาเอาใส่ไปเลย
But I also now not feel nothing.
เอาลูกแผ่น
ลูกกระเป๋าใส่ใบโหระพามาหูอีใส่ใบโหระพาเนี่ย
อ่า
You want me to put?
No, no, no.
คนยากจะได้กินอย่างอื่นเอาตามใจเลยค่ะทำตามสบายเลยทำที่สบายใจเลย
โหระพากับหม้อเป็นผลเลย
ป้ากินได้กับข้าวเอาใส่ผักหน่องโดยใส่ใบโหระพาโดยใส่สะพะผัดหน่อไม้ใส่ไปขอหน่อไม้ไปกินมาตะเกีย
มันเป็นอะไรกันนี่ต้มในตู้เย็นให้
แต่
อืมต้มตู้เย็นให้
โอเคไหม
ได้
Yes.
Now more feel nice.
Now taste something, yeah.
That one say something. That one not feel nothing.
No, but just make a little fresh.
เออ
Put
กินข้าวเจ้าโอ๊ยโอ้ตัวนี้มันไก่เลยค่ะอืมเอ้ยยำเห็ดถอบ ต้มส้มปลาตะวันคำปะนี่ผัดหน่อไม้ของฉันนี่ใส่ไปกันนี่หมดอะผักหนองกับผักอะไรอย่างนี้ผักหนองกับผักใบโหระพาฮ้อนฝนตกน้อยวันนี้ฮ้อนขนาดยำเห็ดถอบยำเห็ดถอบก็ใบโหระพาเหมาะ ต้มปลาตะวันทำ มอสจ้ะ โอ้มากินข้าวด้วยกันแล้วลืมไปเหรอ <laughs> แม่ไม่กินข้าวตัวพี่สาวเปิ้ลกินแต่ข้าว กินคนเดียวเจ้า นุ่งเดียวกับม้าหอมจับ เสียงพัดลมดังมันฮ้อนบ่ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ สมศรีจิมเนอร์ ขอบคุณเจ้า